Good evening and welcome to the weather forecast. Let's take a look at the weather for the upcoming week.
สวัสดีครับ เมื่อสักครู่นี้นะครับ ก็เป็นการ
Tomorrow, we can expect sunny skies with temperatures reaching a high of twenty-five degrees Celsius.
พากย์เสียงแล้วก็การสร้างตัวละคร โดยใช้โปรแกรม Plotagon ครับ โปรแกรม Plotagon นะครับ เป็นโปรแกรมที่เอาไว้ใช้ใน
Tuesday,
การสร้างสื่อภาพยนตร์แอนิเมชันสามมิติครับ
clouds in the sky, but it will remain dry with temperatures around twenty-two degrees Celsius.
ดังนั้นนะ ครับ พวกเราก็จะสามารถนำไปประยุกต์ใช้ ในการเรียนการสอน
Wednesday will be a bit cooler with a chance of showers in the afternoon.
ได้ อย่างตัวอย่างนี้นะครับ เป็นตัวอย่างของครูภาษาอังกฤษที่
Temperatures will be around eighteen degrees Celsius.
นำ Plotagon มาบวกกับ Conversation ครับ
Thursday and Friday will be partly cloudy with temperatures ranging from sixteen to twenty degrees Celsius.
จึงทำให้ได้เป็นวิดีโอคลิป แบบสวยๆ แล้วก็ได้ความรู้แบบนี้
And finally, the weekend is looking quite pleasant with mostly sunny skies and temperatures reaching day and twenty-four degrees Celsius.
ผมลืมแนะนำไปนะครับ คนไหน ที่ใช้มือถือระบบปฏิบัติการ Android บางฟังก์ชันจะใช้ไม่ได้นะครับ
That's all for the weather forecast. Thank you for watching.
โอเค หยิบมือถือขึ้นมาแล้วก็เริ่มสแกนกันได้เลยนะครับ คนไหนที่ใช้ iOS ก็สแกนฝั่ง iOS คนไหนที่ใช้ Android ก็สแกนฝั่ง Android ครับผม ในกระบวนการทำงานของ Plotagon นะครับ ให้เราเตรียม Storyboard ให้เรียบร้อย เตรียมสคริปต์ให้เรียบร้อย เพื่อที่เวลานั้นนะครับ เราจะได้สร้างตัวละครแล้วก็สร้างฉากให้เรียบร้อยนะครับ การสร้างฉากและตัวละครเนี่ยมันเป็นเรื่องที่ง่ายๆมากๆเลยนะครับ มันคือ symbolic ที่เป็นสากล เดี๋ยวผมขออนุญาตยกตัวอย่างนะครับ ถ้าสมมุติว่าเราอยากจะเปลี่ยนสีผม เราก็ควรจะเลือกไอคอนที่เป็นสีผมถูกไหมครับ ถ้าสมมุติว่าเราอยากเปลี่ยนเสื้อก็เลือกไอคอนที่เป็นเสื้อ โอเค เรามาเริ่มกันเลยนะครับ คลิกเข้ามาในตัวโปรแกรม Plotagon จะเจอคำว่า Create Video คลิกเข้าไปที่ Create Video ครับ พอหลังจากคลิกเข้ามาแล้วนะครับ เขาจะทำการสร้างฉากให้เราอัตโนมัติครับผม ถามว่าเราสามารถเปลี่ยนฉากได้ไหม ได้นะครับ เพียงแค่เราคลิกตรงนี้ครับ แค่นี้นะครับ เราก็จะสามารถที่จะเลือกฉากนะครับ เดี๋ยวเขาจะเด้งมาที่หน้าให้เราเลือกฉากนะครับ เราก็สามารถเลือกฉากได้ตามใจชอบเลยนะครับโอเค หลังจากที่เราเลือกฉากแล้วนะครับ เขาก็จะมาตรงนี้นะครับ เอ้า ผม ผมเปลี่ยนเป็นฉากห้องน้ำ สงสัยผมอยากเข้าห้องน้ำนะครับ โอเคนะครับ ผมก็เลือกเป็นฉากในรูปแบบของ bathroom นะครับ แล้วก็ตอนนี้เราจะมาเริ่มสร้างตัวละครครับ แค่คลิกปุ่มคำว่า no actor ครับ พอคลิกปุ่มคำว่า no actor นะครับ มันจะเด้งมาหน้านี้ครับ หลังจากนั้นเราคลิกที่ปุ่ม create character ครับ พอกดเครื่องหมายปุ่ม create character เดี๋ยวผมยกตัวอย่างให้ดูเห็นไหมครับ ผมมีตัวละครเยอะมากๆเลย พอเราคลิกที่ create character นะครับ เขาก็จะเด้งตัวละครขึ้นมาแบบนี้ครับ หลังจากนั้นเราก็สามารถปรับเปลี่ยนตัวละครได้ตามใจชอบนะครับ ผมขอยกตัวอย่างนะครับ ถ้าสมมุติว่าผมอยากจะเปลี่ยนสีผม ผมก็ควรจะคลิกที่ไอคอนรูปผม ถ้าผมอยากจะเปลี่ยนสีเสื้อ ผมก็ควรคลิกที่ไอคอนรูปเสื้อ ถ้าผมอยากจะเปลี่ยนกางเกง ผมก็ควรคลิกที่ไอคอนกางเกง ถูกไหมครับ ทีนี้ผมลองถามพวกเราหน่อยครับว่า ถ้าผมอยากจะเปลี่ยนรองเท้า ผมควรคลิกไอคอนอะไรครับ เยี่ยมมากครับ แน่นอนครับ ผมก็ควรจะคลิกไอคอนรองเท้า เห็นไหมครับ พวกเราเก่งสุดๆครับ โอเค หลังจากที่พวกเราปรับแต่งเรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็ตั้งชื่อให้ตัวละคร และเราก็จะได้ character ขึ้นมา หรือว่าได้หนึ่งตัวละครขึ้นมา เห็นไหมครับ ผมตั้งชื่อว่าเตอร์ เขาก็โผล่ขึ้นมานะครับ และหลังจากนั้นเราก็คลิกที่ตัวละคร เขาก็จะเด้งมาที่ scene ครับ ในฉากนี้นะครับ ผมต้องการเพิ่มตัวละครอีกหนึ่งตัว ผมก็เลือกคำว่า no actor ครับ แล้วผมก็เลือกตัวละครที่ผมต้องการ หรือพวกเราสามารถสร้างได้เองเลยนะครับ ว้าว โอเคนะครับ เข้ากับชุดห้องน้ำมากเลยนะครับ พอผมได้ตัวละครมาแล้วนะครับ ผมก็จะเริ่มทำการพากย์เสียงครับ ทีนี้เราจำให้ขึ้นใจเลยนะครับ ว่าถ้าเมื่อไหร่ที่ต้องการพากย์เสียง ให้เรากดปุ่มไอคอน Dialog ครับ และเพื่อให้พวกเราเข้าใจง่ายนะครับ ผมขออธิบายเรื่องของไอคอนแต่ละตัวนะครับ ตัวแรกเราจะเรียกว่า Scene ครับ ตัวนี้จะเอาไว้เปลี่ยนฉากเพิ่มฉากนะครับ ตัวต่อไปนะครับเราเรียกว่า Dialog ที่เป็นลักษณะเหมือนคำพูดนะครับ ตัวนี้เอาไว้ใช้เพิ่มคำพิมพ์คำหรือว่าพากย์เสียงครับ ไอคอนต่อไปนะครับ ตัวที่สาม เราจะเรียกตัวนี้ว่า Bone Effect ครับ ตัวนี้เอาไว้ใช้เอฟเฟกต์คู่ เช่น กอดหอมตบจูบนะครับ ตัวต่อไปนะครับก็คือไอคอนที่เป็นรูประฆังคว่ำตัวนี้คล้ายกับกระดิ่งเนี่ยนะครับ เราจะเรียกว่า Sound Effect ครับ เอาไว้ใส่เสียงเปิดประตูแอดปิดประตูตึ้มอะไรประมาณนี้ครับ ตัวต่อไปนะครับเราจะเรียกว่า Music ครับ ตัวนี้เอาไว้ใส่ Background Sound ครับ เพื่อไม่ให้หนังการ์ตูนดูเป็นแบบว่าไม่มีอะไรนะครับ ดูเงียบๆเกินไป ตัวต่อไปนะครับ เป็นรูปลักษณะตัว A ตัวนี้เราจะเอาไว้ใส่ Text ครับ เห็นไหมครับว่าเราก็จะมีไอคอนง่ายๆอยู่แค่ หก ตัวเท่านั้นครับ เรามาเริ่มสร้างละครคุณธรรมเราต่อเลยแล้วกันนะครับ ตอนนี้นะครับผมก็จะให้ผู้ชายเป็นคนพูดนะครับ การที่จะให้ผู้ชายเป็นคนพูด ผมก็ต้องเลือกไอคอน Dialog ครับ และหลังจากนั้นผมก็เลือกตัวละครครับ ก็ใส่ตัวละครเข้าไปนะครับ และตัวละครทุกตัวนะครับ เขาจะสามารถใส่ความรู้สึกได้ เราจะเห็นว่าในตัวนี้นะครับ จะเขียนความรู้สึกเขียนว่า neutral ก็คือเป็นธรรมชาตินะครับ ถ้าสมมุติว่าผมอยากจะให้มีความรู้สึก happy หรือว่ามีความสุขนะครับ ผมก็ไปเลือกความรู้สึก happy และถ้าผมอยากให้มีความรู้สึกโมโห ผมจะเลือกอะไรดีครับ angry เยี่ยมมากๆครับแน่ขั้นตอนต่อไปนะครับ พวกเราสามารถพิมพ์เพื่อจะให้เขาพากย์เสียงให้ หรือเราสามารถพากย์เสียงเองได้นะครับ เราจะเห็นรูปไมโครโฟนนะครับ ถ้ากดตรงรูปไมโครโฟนนี้เข้าไปนะครับ มันก็จะเริ่มให้เราทำการพากย์เสียงครับ เราสามารถที่จะพากย์มันจะขึ้นปุ่มมาสามปุ่มนะ ก็จะประกอบด้วยปุ่ม Play ปุ่ม Record แล้วก็ปุ่มถูกนะครับอ่ะเราลองมาดูปุ่มเห็นไหมครับ Play Record แล้วก็ถูก ถ้าสมมุติเราพากย์แล้วเราถูกใจเราก็กดปุ่มถูก ถ้าเราพากย์ทับเราก็กดปุ่มแดงได้เลยนะครับอ่ะลองฟังดูครับ สวัสดี วันนี้เป็นยังไงบ้างล่ะ เหนื่อยจังเลย ขั้นตอนต่อไปนะครับ เราอยากให้ตัวละครอีกหนึ่งตัวพูด เราก็เลือกตัวละครครับ และหลังจากนั้นเสร็จแล้วนะครับ เราก็จะทำการพากย์เสียงเหมือนกับขั้นตอนที่แล้วนะครับ ไปที่ปุ่มอะไรนะครับ เยี่ยมมากครับ ไปที่ปุ่มไมโครโฟนนะครับ เพื่อทำการพากย์เสียงให้กับตัวละครนะครับ หลังจากพากย์ได้ถูกใจแล้ว เราก็กดเครื่องหมายถูกเลยนะครับ ในขั้นตอนต่อไปนะครับ ผมจะให้ตัวละครเขากอดกัน การที่จะให้ตัวละครเขากอดกันนะครับ พวกเราลองช่วยผมคิดหน่อยสิครับ ว่าผมต้องคลิกไอคอนตัวไหนครับ ใช่แล้วครับ ไอคอนตัวที่สามนะครับ ตัวนี้นะครับเขาก็จะบอกว่าจะให้ใครกอดใคร เราก็เลือกตัวละคร แล้วก็เลือกลักษณะว่ากอดกอดก็ฮักใช่ไหมครับ พอเลือกเสร็จแล้วเห็นไหมครับ กด play แล้วเขาก็จะกอดกันเลยแหมง่ายไหมครับ ทีนี้เราก็สามารถที่จะสร้างเรื่องราวหรือว่าสร้างตัวละครได้แล้วนะครับ พอเสร็จเรียบร้อยแล้วเราก็มาที่ save วิดีโอครับ และหลังจากนั้นเขาก็จะทำการ render นะครับ พอทำการ render เสร็จปุ๊บ เขาก็จะนำวิดีโอที่สามารถ render ได้หรือว่า Export ออกเนี่ยมาเก็บในแกลเลอรี่ เราลองไปดูตัวอย่างนะครับ ว่าจะเป็นยังไงครับผม วันนี้เป็นยังไงบ้างล่ะ เหนื่อยจังเลย เหนื่อยก็ต้องทนหน่อยนะ เพราะชีวิตนี้ต้องสู้ สรุปเป็นยังไงบ้างครับ การสร้างสื่อในรูปแบบของ ทรี ดี Animation เห็นไหมครับว่าง่ายนิดเดียว เพียงแค่เราไปประยุกต์ใช้ในการจัดการเรียนการสอน และเปลี่ยนการเล่าเรื่องราวจากการอ่านให้เด็กฟัง มาเป็นการเล่าเรื่องราวผ่าน ทรี ดี Animation ขอบคุณครับ